ว่าดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ตอนนี้ลูกเนี่ยอยู่อนุบาล2ก็น่าจะราวๆสัก4-5ขวบประมาณนั้นนะคะ
อืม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 
รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าต้องทำอะไรในชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยหลายอย่าง ตื่นเช้านอนดึกแล้วก็จัดการเรื่องของลูกในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ช่วงที่เป็นโควิด2คนแม่ลูกเนี่ยรู้สึกเลยว่าโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยว
อืม
รู้สึกเศร้ามากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ ถึงวันนี้เนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกอนุบาล2อยากได้กำลังใจจังเลยค่ะอืม
อืม เก่งมากแล้วค่ะและผ่านมาได้แล้วผ่านมาได้แล้ว
อืม ค่ะ
ผ่านมาได้แล้วกอดตัวเองแน่นๆเลยส่งกอดให้กอดตัวเองแน่นๆให้กำลังใจตัวเองชมตัวเองเลยว่าเออเก่งมากผ่านในช่วงที่ลำบากที่สุดมาได้แล้วเพราะฉะนั้น
อื มๆๆๆๆ อืม
ทางผ่านไปข้างหน้านี้ไม่มีอะไรแล้วที่คุณแม่จะทำไม่ได้
ค่ะ
เนาะฉะนั้นชื่นชมตัวเองเข้าไว้เราผ่านจุดที่มันลำบากที่สุดมาแล้วแล้วก็ช่วงนั้นน่ะเราจะรู้สึก ดาวรู้สึกไม่มีใครช่วยเลยไม่แปลกเพราะป่วยด้วย
อืม
ต้องดูแลลูกด้วยไม่มีใครจะพึ่งได้ด้วยนอกจากตัวเอง
อืม
แต่เราก็ผ่านมาได้แล้วว่าเก่งแค่ไหนล่ะ
ค่ะ เออจริงค่ะค่ะ
ใช่ไหม เออแล้วก็หายมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นจากวันนี้มันก็มีแต่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ยังไงสู้ๆเนาะผ่านมาได้แล้วมันก็เขาเรียกว่ามันผ่านจุดที่ยากที่สุดแล้วมันมีแต่จะขึ้นแล้ว
อืม
คราวเนี้ยไม่ว่าจะเจออะไรก็ทำได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ รักคืออะไร